การยิงธนูของคุณฉันไม่คุ้นเคยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรการทดสอบสำเร็จแล้ว ไม่จำเป็นต้องดำเนินต่อไปนะ แต่ผมยิงยังไม่เสร็จเลยนะ ก็ได้ให้คุณยิงต่อไปเลย ฮันเซนยังช้ากว่าเล็กน้อย อะไรนะ ลูกธนูของฉันโดนลูกธนูหักแล้วเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง ฮันเซนคุณจงใจทำแบบนี้ใช่ไหม ยิงลูกศรของฉันทำไม ผมขออภัยด้วยนะ ไม่มีทางอื่นที่จะชนะโค้ชได้จริงๆ แล้วคุณทำได้ยังไงอ่ะ ส่วนที่ยากที่สุดในการตีลูกธนู คือการตัดสินวิถีลูกธนู แต่เป้าหมายของเราคือเป้าหมายเดียวกัน ดังนั้นวิถีลูกศรจึงได้รับการแก้ไข ฮันเซนฉันประเมินคุณต่ำเกินไปจริงๆ ที่กำบังเล็กสำนักงานกัปตัน กัปตันจูจู คุณต้องการให้ฉันทำอะไร ฉันมาที่นี่เพื่อให้กัปตันส่งงาน นี่คือชุมชนเช็คโทรีและคนทั่วไปจะไม่พบบนสกายเน็ตให้กัปตันมีความรับผิดชอบสูง และได้รับผลประโยชน์มากขึ้น พื้นที่หลายคะแนนสำหรับทีมปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยพิเศษ มันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับผมแล้ว ตอนนี้ต้องการเพียง 30 คะแนนเท่านั้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่ยางมานหลีอยากเป็นกัปตันมากขนาดนี้ และการปฏิบัติต่อผู้เล่นธรรมดาก็ไม่เหมือนเดิมเลย จากนี้ไปคุณจะได้เป็นกัปตันแล้วนะ และคุณต้องนำทีมให้ดีด้วย รองกัปตันหยางภูมิใจเล็กน้อย แต่เธอไม่มีจิตใจที่เลวร้าย และมีความสามารถในการทำงานที่แข็งแกร่งมาก ตราบใดที่คุณใช้ให้ดีแล้ว เธอก็จะเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณกัปตันขวิน ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ยางมานหลี ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยให้เธอพบกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้ว ครึ่งชั่วโมงต่อมา มานหลีผ่านวัสดุเหล่านี้ดูว่าใครในทีมของเราเหมาะกับงานนี้ กัปตันฮันเซนโปรดเรียกชื่อเต็มฉันด้วยนะ ตอนนี้ใครเป็นกัปตัน ก็คุณนั้นไง ใช่ ก็แค่นั้น ฉันเชื่อคำตัดสินของกัปตันสิน การถามสมาชิกในทีมยังไม่มั่นใจแบบนั้น ถือเป็นการไม่มีความรับผิดชอบ ผมได้ยินกัปตันฉินพูดว่า คุณมาจากครอบครัวทหาร ทหารมีหน้าที่อะไรบ้าง ตอบมาสิ ใช่ เชื่อฟัง แจ้งยวนเฉา ให้มาหาผม และพาเราไปหา สัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น เนื้อหางานช่วยในการฆ่าสัตว์เลือดเทพ และรางวัลกิจกรรม5หยินคองเหลว และจะได้10คะแนน กัปตันเป็นการดีกว่าที่จะไม่นำคนที่ไม่เกี่ยวข้อง มาล่าสัตว์เลือดศักดิ์สิทธิ์ของเราไป กัปตันสินจะไม่ทำอย่างนั้นนะ พี่ฮันเซนโอกาสดีๆแบบนี้ ฉันอยากไปที่นั่นด้วยนะ ไม่เป็นไรไปด้วยกันสิ ฮ่า ยังคงเป็นพี่เสนผู้ช่วยด้านความงาม คุณควรเรียนรู้เพิ่มเติมนะ พี่เสนสัตว์เลือดเทพนั้นอยู่ข้างหน้าของเราแล้ว ระวังด้วยนะ คุณรออยู่ที่นี่นะ ผมกับมานลีจะไปฆ่ามันเอง ต้นไม้มีเยอะเกินไป ลูกธนูของเราก็ไร้ประโยชน์เลย มานลีคุณไปก่อนนะ เพื่อปกคลุม และผมจะอยู่เบื้องหลัง ถ้ากัปตันสินอยู่ที่นี่นะ เธอจะไม่มีวันให้สมาชิกไปก่อนนะ แต่ตอนนี้ผมเป็นกัปตันแล้ว ผมสั่งให้คุณไปก่อน คุณกำลังแก้แค้นส่วนตัวใช่ไหม และหน้าที่ของทหารคืออะไร ครั้งนี้ตราบใดที่ฉัน สามารถออกจากป่านี้ได้ ฉันจะต้องย้ายจากหน่วยเกราะเหล็กนี้แล้ว ตราบใดที่คุณยังอยู่ในกลุ่มเกราะเหล็ก ผมจะเป็นกัปตันของคุณ เฮ้กัปตันคินสวน คุณเลือกคนผิดใช่ไหม และเขา กำลังจะล้างแค้น ส่วนตัวของเขา เสียงอะไร อะไรกันเนี่ย นี่ระดับของเจ้ามีแค่นี้เหรอ รองกัปตันหยอง แล้วสัตว์นี้มันมาจากไหน ผมบอกว่าผมจะอยู่เบื้องหลังคุณเอง และปกป้องคนอยู่เบื้องหลัง ในฐานะทหาร คุณควรเชื่อใจสหายของคุณ แต่เห็นได้ชัดว่าคุณไม่ได้เชื่อใจผม รองกัปตันหยาง การแสดงของคุณในวันนี้แย่มาก และไม่เป็นมืออาชีพ ฉันขอโทษ ที่กับบังเล็กสำนักงานกัปตัน นี่คือรองกัปตันหยาง เขามา กัปตันฉันมาเพื่อขอโทษนะ กัปตันควินพูดถูกแล้ว คุณเก่งกว่าฉันมาก ในแง่ความสามารถและหัวใจ คุณคือผู้ที่มีความสามารถ ในการเป็นผู้นำทีมเกราะเหล็ก นี่เป็นเรื่องที่ดีมาก ที่คุณยอมรับข้อผิดพลาดได้ และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคต ค่ะฉันสัญญา จะไม่มีครั้งต่อไป